ครับโอ้โหวันนี้ต้อนรับสู่เอ็มคอร์ดโชวันนี้มีเพื่อนๆที่อสมทตากและอสมทพิษณุโลกกันด้วยนะฮะับสองคืนโอ้สวัสดีทั้งคู่เลยนะครับครับผมรู้สึกว่าเคยมาพิษณุโลกใช่ไหมสัมภาษณ์กับพี่ใหญ่ป่ะพี่ใหญ่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ยังคุยกับพี่นพที่นี่เลยครับว่าเออเราซ้ำพี่ใหญ่ได้ตอนนั้นเออพี่ใหญ่ก็ยิ่งมาอยู่จุฬาจุฬาวิวจุฬาละ ลุงเทพซะละอ่อนะฮะวันนี้หลังจากที่เราได้อคอยซิงเกิลนี้กันมานานแสนนานต้องบอกงี้เลยนะ <laughs> นานแสนสาน,นานจริงไหมจริงไหมก็ปีครึ่งค <laughs> รับปก่นที่แล้วใช่ <laughs> ใช่ไหม <laughs> เพราะว่าตอนนั้นเราก็มีข่าวแว่เราได้ได้มีข่าวที่ได้ได้ฟังเพลงนี้กันมาอืมขอสมควรแซมเปิลอกมันอะชนิดอะไรเงี้ยครับโอ้แซมเปิลนี่ปล่อยมานานแล้วเรียกน้ำย่ยกันนานมากเลย <laughs> พอดีก็มันมีหลายปัจจัยครับเ,เลื่อนมานิดนึงอะไรก็นี้ตอนนี้ได้ฟังกันแล้วอด้แล้วเลาที่มาที่ไปของเพลงนี้ก่อนที่มาที่ไปเพลงนี้ที่มาที่ไปก็เกิดจากตัวผมเองครับในคืนหนึ่งที่เราเรานั่งแต่งทํานองโดยมีความรู้สึกเหงาๆอ่ะเราก็เลยระบายความเหงานะั้นออกมาเป็นเป็นเมโลดี้แบบนี้นั่งเล่นเป็นโนครับอแล้วก็เอาไปให้พี่เอกพ่อพรรมาตาแต่งเนื้อเขาก็แต่งออกมาเป็นเนื้อหานี่ยิ่งคุยยิ่งเหงาซึ่งตอนแรกผมผมเห็นชื่อแล้วผมว่าเอ้ย ชื่อมันมันเท่ดีเพราะมันเป็นชื่อแบบชวนเราตั้งคําถามมาว่าเอ้าทําไมยิ่งคุยยิ่งเหงาล่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาเราคุยมันต้องยิ่งหายเหงาสิอืมใช่เออแต่ว่าน,นี้มันยิ่งคุยยิ่งเหงาเพราะว่าเราไปแอบรักเขาแต่ว่าเขาก็แต่ละแต่ละเรื่องที่เขาพูดกับเรามันคือเรื่องของความรู้สึกเขาที่มีต่ออีกคนอะไรอย่างเงี้ยครับอืมรู้ว่า,าเราเราไม่ได้อยู่ในใจเขาเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่ได้เป็นคนสําคัญกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เป็นก็เลยยิ่งเจ็บ รับรู้อะไรเย่างี้ครับเริ่มต้นจากตัวเองเลยหรือเปล่าอประสบการณ์นี่จริงๆไม่ได้ไกลเนื้อหาไปแต่แค่แค่แค่ทำนองทำนองชีวิตช่วงหนึ่งอยู่เป็นแค่ทํานองใช่ไหมเออครับผมพูดถึงทํานองเพลงนี้โหนั้นที่ก็แต่งมาทํานองนี้บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ก้าวพอดีเลยใช่ครับแต่งมาอย่างอัลบั้มที่แล้วก็เกือบทุกเพลงนะที่แต่งเองแต่งทานองนะก็คือมี คิดถึงดังๆมีอยู่ทั้งคนหนึ่งคำที่รอไม่มีพรุ่งนี้นะครับแต่งคำนองเองหมดเลยในวันที่แล้วพอไ้าเขียนมาแหมทำให้พี่รู้สึกว่าพี่อายุมากมเลยอ่ะก็บอกว่าอายุ11ปีไปดูคอนเสิร์ตทาไทายยังเกียร์สัญญาณโนานมากโอ้โหแล้วบอกว่าแหมสามคนนี้ประมาณนะนานมากตอนนั้นก็เด็กมากครับแต่ว่าคือไปดูคอนเสิร์ตวันนั้นแล้วรู้สึกเลยว่าแบบ เราอยากจะเป็นนักร้องอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าคนที่บนเวทีเจ๋งจังเลยเขาทาให้มันทาให้ทุกคนมีความสุขได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยเอเอเราก็แบบอยากทําได้บ้าง นะต้องบอกอมิตราทายยางต้องบอกไงอมิตราทายว่าอะไรกันนะเาบอกเขาบอกถ้าเกิดว่าเราถ้าถ่ายการร้องเพลงแบบ Who งนี้ my side ที่เจอกันนี้ดูเลยบนเวทีตอนนั้นเออได้บอกว่าใครเรียกว่าอมิตราทายยางนี้จำว่าบอกว่าอายุประมาณนัก25-30ขึ้นนั่นเนาะอย่าพูดสิครับไม่มีใครรู้จักอมิตราทายยางเขาบอกอัฐายังนี้พออายุยักษ์ฟองของวงการเพลงเออใช่ร้านตลับอะไรประมาณทันไหมทําร้านตลับไหม เออนัดเนาะสมัยนี้ร้านตลับนี้หายากเลยร้านตลับร้ <c oughs> <c oughs> านตนลับ <c oughs> อดี๋วก็เป็นแต่ว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ได้แบบเออเราสักวันต้องยืนแบบนี้ใช่ไหม,มแล้วพอเราได้มีโอกาสได้ทําแบบนี้แล้วมีความรู้สึกไงบ้างโอ้มัมนมันก็เหมือนฝันเป็นจริงครับแต่แต่ว่าที่มากกว่านั้นคือเหมือนเราเราได้มาอยู่ตรงนี้แล้วเราไม่ได้เราไม่ได้สร้างอิทธิพลกับคนอื่นแค่ด้วยเพลงของเราอะครับบางทีการที่เราให้สัมภาษณ์ ได้พูดความคิดของเราในเรื่องต่างๆออกไปแล้วมีคนเขาฟังเราเก็บไปคิด <c oughs> เก็บไปปรับใช้กับชีวิตเขาเองะอะไรย่างเงีงย้ยมันทําให้เรารู้ว่าเอ้ยอาชีพนักร้องอ <c oughs> ่ะมันสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในด้านอื่นๆให้กับชีวิตคนได้ด้วยอะไรย่างเงี้ยผมบอกว่านักร้องคนนี้เป็นนักร้องที่ทําอะไรสุดๆมาก <c oughs> ชอบอะไรแบบสุดๆร้องเพลงเรียนแล้วก็ยังมีิเรื่องของกีฬาด้วยใช่ไหม <c oughs> อ่าใช่ครับอย่างปีที่แล้วนี่ก็จะแบบไปวิ่งมินิมาราธอนเยอะเลยอ่าฮะ เป็นไงครับแวันนั้นผมได้รําข่าวของนายเอ็นเตนที่ให้สัมภาษณ์เรื่องของวิ่งมาราธอนไงวินิมาราธอนไงว่าเขาบอกว่าเห็นคนอื่นเขาวิ่งได้เราก็วิ่งใต้จะวิ่งได้ใช่ไหมอืมอืมตอนแรกตอนแรกเราก็ไม่คิดนะว่าเราจะวิ่งได้เพราะว่าเวลานั้นผมวิ่งในฟิตเนสเนี้ยแค่ครึ่งชั่วโมงเราก็จะเบื่อแล้วไงครับแต่พอไปวิ่งพวกมินิมาราทอนเนี่ยมันอย่างน้อยสักสิบกิโลมันก็จะใช้เวลาอย่างน้อยชั่วโมงหนึ่งละอะไรอย่างเงี้ยแต่วันแรกที่ทําได้ที่แบบรู้สึกภูมิใใจนนตััวเเเอองมมากกกครบกรบบบแ้็ูสึหืย สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้แฮะอะไรอย่างเงี้ย <ừ> แล้วมันก็แบบพึกเขิมมากอะครับแล้วมันทําให้เราเหมือนมันมีพลังในการทําหลายๆอย่างในชีวิตจริงๆนะเออเราแบบคึกเลยอะตั้งแต่นั้นนะ <c oughs> แล้วก็เห็นเมื่วันนั้นมีบาดเจ็บด้วยใช่ไหมมีวันนั้นอีกวันนึงครับอีกวนันนึงใช่ไหมออีกวนันนึงใช่ไหมออันนั้นอันนั้นเป็นงานกีฬาสีของของ,ของรายการโอไอซีครับผมอืมแต่เราถายแล้วหายยังไงถายแล้วครับถ่ายละ ก็บอกแล้วเป็นคนที่ทําอะไรสุดๆมากได้ได้นําวิชาเรื่องของการเรียนมาตอนนี <S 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 ้มาทํางานอะไรบ้างยังจริงๆแล้วก็จริงๆใช้แต่ว่ามันใช้ในแบบไม่ได้ไม่ได้ชัดเจนมากอะไรเงี้ยมันใช้ในเรื่องของมุมมองนี้มากกว่าครับซึ่งผมเคยเขียนเป็นหนังสือด้วยนะว่าไอ้เศรษฐศาสตร์ที่เราเรียนมาในเรียนนอกห้องเรียนอะไรเงี้ยมันเกี่ยวกับชีวิตประจําวันทุกวันนี้ยังไงอะไรเงี้ยครับเขียนเป็นหนังสือออกมาชื่อมองทุกอย่างจากทุกมุม หลายปีแล้วละแล้วก็ต,ตอนนั้นได้รางวัลด้วยนะครับได้รางวัลนัานบรรเท<อ>ิงคดีอะไรเงี้ยจะบอกว่าทําหลายอย่างมากครับเ oh, ขียนหนังสือเล่นกีฬาร้องเพลงเรียนก็เสร็จสระดเออยากจะทำอะไรตอนนี้นอกอจากที่ทํามาแล้วเนี่ยอยากทาอะไรอีกอถ้าถ้า,ถ,าถ้าเป็นในแง่ดนตรีก็อยากจะเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยครับอืม อีกไม่ไกลอีกไม่ไกลเพร<อ>าะว่าเริ่มต้นมาเรื่องของทํานองเลยใช่ไหมร้องแล้วด้วยอีกไม่นานนี่เับโปรดิวเซอร์นี่เขาไม่ไม่น่าไกลนะเกินเอ,อืเอ้อม <laughs> แล<ะ>้วอ,อะไรแล้วเป็นยังด้านอื่นด้านอื่นด้านอื่นนอกจากด้านอื่นเหรอครับอืมีไหมม,มีอะไรที่อยากทำไหมอยากเขียนหนังสือเพิ่ม <laughs> <laughs> เป็นคนชอบเขียนหนังสือเหรอครับเออผมรู้สึกว่าการเขียนหนังสือมันเป็นการที่เราได้ถ่ายทอดความคิดแบบค่อนข,ข้างละเอียดะครับอืแต่บางทีมันจะเป็นบางเรื่องเราไม่มีโอกาสได้พูดคุยผ่าน อ่านสัมภาษณ์ในทีวีหรืออะไรยเงี้ยแต่พอเป็นหนังสือเราได้อธิบายจะค่อนข้างละเอียดอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างลึกซึ้งกว่าอืมก็เลยรู้สึกดีกับแต,<น>แต่แต่แต่มีคนบอกว่าตัวหนังสือบางทีมันมันยายความรู้สึกไม่ได้แต่นัดว่าบันใหญ่ได้ไหมมันมันจริงๆแล้วมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะที่ว่ามันเป็นการที่บางทีเราเขียนออกไปแล้วคนก็ต้องไปตีความต่อเออ,เอ,อ,เอ,อมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะไม่ใช่ไม่ใช่แบบเขียนออกไปแล้วทุกอย่าง ปิดไปหมดว่าต้องคิดตามฉันอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ครับก็เหมือนเหมือนข้อความที่เคยเมื่อก่อนเนี้ยเมื่อก่อนนี้ถ้าเขาส่ง s อสเอ็มเอสเขาส่งอะไรนะส่งแพดลิ้นไอโฟนอะไรนะแไดโฟนมีแบบจะต้องมีโอเวอร์เดเตอร์ใช่ไหมโอเวอร์เดอร์เขาก็ต้องเวลาเขาเขาเขารับสายเนี่ยเขาบางคำนี่คุยกันแบบรู้เลยนะว่ามาจากยุคไหนเนี่ยบางคำนี่การเด็กทุกวันนี้เขาจะรู้ว่าแพดลิ้นคือะไรบางคำมันก็จะเซ็นเซอร์ไงมีเพื่อนผมเขียนว่าบ้าที่สุด บ้าที่สุดเขาบอบ้าที่สุดบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นคำที่ค่อนข้างจุนแรงใช่ไหมแต่แมันก็หายไปอแล้วบางทีแบบบ้าที่สุดเขาะจะพิมพ์ให้ <laughs> <ต>อะแต่ผม<ๆ>สมัยนั้นผมไม่มีนะเอมผมมาอยู่ในยุคนั้นแต่ผมไม่มีส่วนตัวเลยจําได้ไม่ทันใช่ไหมไม่ทันครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่เคยมีเครื่องส่วนตัวไว้เลยไม่เห็นคนอื่นเขาใช้กันอะไรเงี้ยตลกดีนานมากอ่ะมาฝากเพลงดีกว่าฝากเพลงดีกว่า ฝเพลงตอนนี้มีเอ็มวีแล้วด้วยมีเมีแล้วด้วยมีใน u t u b e นะครับเข้าไปเขาไปแชร์กันได้เยอะๆเลยเข้าไปดูด้วยใช่ไหมฮะภาพสวยมากแล้วก็ได้อารมณ์ด้วยนะครับมีมีมีซีนแบบว่าน้องนังเอกมาวาดรูปเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยซีนจำซีนหนึ่งเลยเข้าไปดูกันนะครับบรรยากาศถ่ายทำเป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟังนิดนึงอ่าก็เป็นเป็นวันเป็นสถานที่ที่สวยมากครับแล้วก็เป็นเอ่อเป็นการถ่ายทำแบบ เล่นเป็นตัวเองมากๆครับแบบมีฉากที่เราต้องแอบวาดลูกเขาอ mm hmm. แอบเขียนหนังสืออยู่ข้างๆเขาเอาแล้วก็อย่างที่บอกมันจะมีซีนที่ที่เขามามาวาดลูปบนตัวเราเนี่ยอันนี้จะเป็นฉากหนึ่งที่อาจจะแบบตื่นเต้นนิดนึงเพราะมันไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้ในชีวิตอะไรเงี้ยกับการที่ใครจะมาวาดลูกบนตัวเราเนี่ยครับ,รบแต่ว่าจะเป็นซีนที่เอออารมณ์มันจะค่อนข้างอัดอั้นดูแล้วก็เหมือนเหมือนจะเกือบล้ําเส้นไปอะไรเงี้ยก็ต้อง,ต,องต้องลองดูในเอ็มีครับอ mm ืม hmm. แล้วก็ อ่อเหนึ่งจากเอ็มีก็ฝากตัวเพลงและการกับช่องทางาดาวโหลดนะครับ,รบสามารถราดาวโหลดมาเป็นรี๊งโทนเสียงรอสายเพลงเต็มได้ทั้งที่ดอกจันหนึ่งสองสห์หนึ่งศูหรือว่าจำง,ง่ายๆก็คือดอกจันหนึ่งสองหรือว่าใน iTunes ก็มีเหมือนกันครับผมนอกจากนั้นยังมี IG ด้วยไปตามได้อ่าใช่<ม>แล้วไ <Twitter>, อท t ิตเตอร์เฟซบุ๊กเล่นเองหมดนะครับ แอนัทสักดาทอน N A T นะครับ S A K D A T O R N ครับก็มีช่องทางหลายช่องท้ายติดตามด้วยมิ้นเดี๋ยวก็ติดตามความเคลื่อนไหวของนัทได้วันนี้ทําอะไรบ้างไปทําอะไรมีข่าวสารต่างๆมามาพูดคุยกันได้เลยครับแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมเพลงนี้ด้วยขอกันมาเยอะๆกันแล้วกันยิ่งคุยยิ่งเหงาถ้าเกิดว่าใครมีความรู้สึกแบบนี้ประมาณว่ายิ่งคุยไปมันเหมือนอะไรที่มันนะ มีไหมครับเคยมีปะมีสิมันก็ประมาณว่าอยากคุยไงมีมีอารมณ์อยากคุยแต่ทั้งท,ที่รู้ว่าคุยไปแล้วเนี่ยผลที่ได้ตอบกลับนี่มอาจจะไม่ออไม,มาก,ก็เจ็บกว่าเดิมนะใช่แต่ก็มีคนมีคนก็ดื้อรั้นที่แบบโทรไปดีกว่า <laughs> โทรไปเพื่อเพื่อเพื่อมีความโทรไปเหมือนความรู้สึกว่ามันก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรดีขึ้นแต่มันอาจจะถอยถอยลงไปก็อย่างอย่างที่บอกเนาบไม่พร้อมเลยใช่โวยยิ่งเหงานี่ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่หลายคนก็บอกว่ารอมานานแสนนานก็บอกก็หวังว่าจะรู้สึกว่าคุ้มค่าการรอคอยกันยด้วยคยามมีเดียของแกมี่ก็ตอนนั้นมีข่าวจะปล่อยไงปล่อยไหมยังมีคนถามด้วยมีคนถามว่าขอพลงเนี่ยพี่ยังไม่เห็นมีขอให้โดดเลยอะ ยังไม่มีให้โหลดเลยก็เลยไปถามว่าตกลงเขาปล่อยมาหรือยังอ๋อโอเคโอเคก็ดีเข้าใจแล้วอะไรเงี้ยอโอเควันนี้ขอบคุณนะครับที่มาคุยกันแล้วก็มาแนะนําเพลงที่หลายคนบอกว่าติดตามมานานแสนนานโอเควันนี้เราคุยกันแล้วกันนะครับไหนๆก็รอมานานแสนนานก็ช่วยกันขอเข้ามาเยอะๆจะได้เปิดบ่อยๆนะครับอกจารย์หนึ่งสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ใช่แล้วโอเควันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เวลาน้อยไปนิดนะฮะแต่ก็ได้พูดคุยกันหลายเรื่องเวลาน้อยไงเราก็เลยโอ้โหมีเรื่องเยอะมากที่เราจะต้องคุยกันกับซิงเกิลหนึ่งซึ่งเป็นซิงเกิลของนัทศกดาอทอนะคะที่มาอยู่ในบ้านหลังใหม่ด้วยยิ่งคุยยิ่งเหงาครับเพลงนี้อย่างที่บอกแล้วนะฮะว่าเขาได้แต่งทานองเองด้วยและเริ่มต้นจากทํานองก่อนแล้วไปได้โปรดิวเซอร์เรียกว่าสุดๆทีเดียวกับพี่ต้นครับมาช่วยกันทําเพลงนี้ให้มันดูดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับใครชอบเพลงนี้ขอกันมาได้ผ่านเอ็มคอร์